สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่
รายการแล้วนะครับ
ROUNDONE Channel YouTube ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องราวมวยมันมีมวยนะครับ
มาดู สัดส่วนกันก่อนนวพลสามสิบเอ็ด เอสโตรบิโอยี่สิบหกนะครับ
อี พี นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูการชกตัดเชือก
อายุมากกว่าน้ำหนัก
เพื่อหาผู้ชนะไปชิงแชมป์โลกในรุ่นแบนตัมเวท ดับเบิลยู บี ซี นะครับ ซึ่งจัดโดย เอ็น เค Boxing Promotion ที่เวทีมวยเดอะบาซ่ารัชดาเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ โดยเป็นการพบกันระหว่างนวพล นครหลวงโปรโมชั่น รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวไทย เจอกับวินเซนต์ เอสโตรลาบิโอ รองแชมป์โลกอันดับสองชาวฟิลิปปินส์โดยเกมการชกใน สี่ ยกแรกเป็นทางเอสโตรลาบิโอที่เปิดเกมรุกได้อย่างต่อเนื่อง ขณะที่นวพลยังคงตั้งรับอยู่นะครับ แต่หลังจากขึ้นยกที่ห้านะครับ เป็นนวพลที่เริ่มเครื่องร้อนนะครับ เดินเบียดตัดลำตัวทางเอสโตรลาบิโอจนออกการให้เห็นชัดเจน รูปเกมกลับมาเป็นนักชกไทยดูดีขึ้น ผ่านแปดยกครับคะแนนกลับมาเสมอกันสองเสียง แล้วก็มีอยู่เสียงหนึ่งที่เป็นเอสโตรลาบิโอนำอยู่ ส่วนในยกที่เก้าและยกที่สิบเป็นนวพลที่คุมเกมได้ดีกว่า เดินบุกอย่างต่อเนื่อง ขณะที่เอสโตรลาบิโอก็ดูแผ่วลงไปอย่างเห็นได้ชัด แต่ก็ยังมีจังหวะตอบโต้ที่น่ากลัวอยู่ กระทั่งยกที่ สิบเอ็ด นะครับ ในช่วงกลางยก นวพลมาพลาดโดนฮุกขวาเข้าเต็มกรามทรุดลงไปให้กรรมการนับแปด
เอาละครับ ความตื่นเต้นความมั่นใจหายไปหรือเปล่า ที่แน่เสียแต้มเลยอ่ะ
เกมพลิกเลยครับ
แล้วก็ในจังหวะที่ลุกขึ้นมาครับ ทางเอสโตลาบิโอก็เป็นฝ่ายเดินรุกไล่อย่างต่อเนื่องนะครับ กรรมการยูจิฟุกุชินะครับ ผู้ห้ามบนเวทีชาวญี่ปุ่น ตัดสินใจเข้าขวางนะครับ แล้วก็โบกมือยุติการชก ท่ามกลางความตื่นตะลึงของนวพลที่พยายามจะบอกว่าตัวเองยังสู้ต่อได้นะครับ
เขายังสู้
แต่ว่ากรรมการชาวญี่ปุ่นก็ไม่สนใจนะครับ ตัดสินใจโบกมือยุติการชกไป ส่งผลให้เอสโตลาบิโอเป็นฝ่าย
ใส่ใส่กันอยู่
ชนะ TKO ไปในยกที่ สิบเอ็ด เพิ่มสถิติการชกเป็นชนะ สิบเก้า ครั้ง น็อกสิบสี่
พลาดลูกเดียวเท่านั้น
แพ้ สี่ นะครับ
นี่แหละครับ
ขณะที่นวพลก็สถิติการชกตกลงไปเป็นชนะ ห้าสิบสาม น็อก สี่สิบแปด แพ้เป็นครั้งที่ สาม แล้วก็มีเสมอ หนึ่ง ครั้งหลังการชกนวพลก็ออกมาเปิดเผยว่าเสียดายมากกับการชกในครั้งนี้ พยายามอย่างเต็มที่แล้ว แต่ก็เสียดายที่กรรมการตัดสินใจยุติการชกเร็วเกินไปทั้งๆที่ตัวเองยังสู้ต่อได้
นวพลเป็นไงบ้างไฟนี้เสียดายไหม
ก็เสียดายมากๆครับ
อืม
นิดเดียวเอง
อืม จังหวะนั้นเราไปพลาดไง ยกสิบเอ็ด
จังหวะบวกขวาครับ
อืม เห็นไหม
ขวาบวก
อืม แล้วตอนตอนตอนเราลุกขึ้นมานี่ยัง
ไม่มึนไม่อะไรก็ยังสู้ได้ครับ
อืม แล้วกรรมการจับแบบนี้เรารู้สึกยังไง
มันมันง่ายเกินไปครับมัน
อืม
ผมยังสู้ได้ผมยังมีสภาพสู้
อืม คิดว่าจับเร็วไป
ครับ ถ้าให้โอกาสผมอีกสักนิดนึงผม
ยังไงทุกไงก็
ครับผมผมมั่นใจว่าผมชนะครับ
อืม ไม่ว่าจะโดนนับแล้ว
ครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยที่คอยแบบเป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็ อีกนิดเดียวจริง
ก็ ไม่มีอะไรครับก็ขอโทษแฟนมวยทุกคนครับ
ๆอืม
ทำไม่ได้ครับ
อืม แล้วจากนี้เราเอาไงต่อ
ก็เดี๋ยวขอคิดดูก่อนครับผม
อืม ขอพักหน่อย โอเคครับผมขอบคุณมาก
ไป
<laughs>
rematch rematch
รีแมตช์
ต่อยมาเอาเปล่า
ส่วนทางเสี่ยหุยครับสุรชาติพิสิทธิ์วิชินันท์ผู้จัดการและหัวหน้าคณะของนวพลก็เผยว่าผิดหวังที่กรรมการตัดสินใจยุติการชกเร็วเกินไปทั้งๆที่นวพลยังสู้ต่อได้
โอเคครับ
ตอนนี้ก็ทำเรื่องผ่านทางสักขีพยานของ ดับเบิลยู บี ซี นะครับเพื่อที่จะขอรีแมตช์อีกครั้งหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ การชกในวันนี้ก็ รู้สึก ผิดหวังนะครับเพราะว่า เกมเรา นวพล ไล่วินเซนต์ ขึ้นมาจน แปดยกเสมอแล้วยกเก้าเริ่มนำแล้ว
อืม
เก้าสิบ เริ่มนำแล้ว มายกสิบเอ็ดซึ่งผมว่ากรรมการจับเร็วไปนะ จับเร็วไป ไม่ทราบว่าเป็นเพราะเหตุใด
อืม
คือ ถ้านับนับสองผมไม่ว่านี่แค่นับเดียว
ใช่
แค่นับเดียวครับ มัน มันก็เสียความรู้สึกนะครับ แต่ก็ผมก็ได้บอกทาง คุณเควินที่เป็นสักขีพยานในวันนี้
ครับ
ว่าผมขอรีแมตช์
อืม
เขาบอกเขา ประสานไปทาง ท่านโมริซิโอสุไลมานให้
อืม
ว่าจะขอรีแมตช์กัน
อืม
นะครับ แต่ว่าจะเมื่อไหร่นั้นก็อยู่ที่ ท่านโมริซิโอจะเห็นสมควรครับ
ก็คือตอนนี้เราได้เรื่องทำยื่นยื่นเรื่องขอรีแมตช์ไปแล้ว
ครับ ครับขอรีแมตช์ ครับผม
และ นวพลอนาคตยังไงต่อไป
ซ้อมต่อให้กลับไปซ้อมต่อ
อนาคตนวพล
ก็ให้พักผ่อนสักอาทิตย์หนึ่งหรือสิบวัน
อืม
ซ้อมต่อไม่มีปัญหาครับเด็กคนนี้มีวินัย มีวินัยแล้วก็น่ารักไม่เคย ไม่เคยบ่นไม่เคยท้อไม่เคยเรียกร้องอะไรเลย เป็นเด็กที่น่ารัก แล้วก็ ตั้งใจซ้อมมาก ผมจึงให้โอกาสเขาผมยอม ทุ่มทุกอย่าง เพื่อให้นวพลเนี่ยมีโอกาส ผมลงทุนมันในสี่ล้านนี่ถ้ากับผม โยนทิ้งน้ำไปเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็ ถ้าเขา ให้รีแมตช์ ผมก็พร้อมครับพร้อมพร้อมที่จะจัด
ครับ
จัดใหม่อีกครั้ง
ก็ต้องมาดูว่าทาง ดับเบิลยู บี ซี จะตัดสินใจในเรื่องนี้อย่างไรนะครับ ก็ต้องรอติดตามความคืบหน้ากันอีกทีหนึ่ง ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางช่องราวันไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารวงการมวยดีๆแบบนี้สำหรับ อี พี นี้ต้องจากลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ